สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้ามื้อนี้ก็สิมาต้ม มาม่าจ้ามาม่า ญี่ปุ่นคูณเผ็ดคูณสองเลยจ้า ลูกๆอยากกินลูกชายลูกๆอยากกินจ้า Rattana ก็เลยสิทำให้ลูกๆกินได้จ้า นี่น่าสิต้มน้ำร้อนแล้วจ้ะ แล้วก็สิเอาเส้นลงเลยจ้าเด้อ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าต้มเสร็จแล้ว เขาก็สิใส่เครื่องปรุงเลยจ้าบักพริกนี่ละจ้า อืม ลูกอยากกิน แม่ก็จัดให้ซะ ลูกอยากกิน อ่า จัดให้เลยคุณลูก จัดให้เลยคุณลูกปลาบอน ใส่มันครบ ทุกสิ่งทุกอย่างนะจ้ะ ใส่ให้มันเบิดทุกอย่างแล้วจ้ะนี่ สาหร่ายนี่งา มันสิเผ็ดบ่ล่ะลูก เขาว่าบักพริกนี่เผ็ดดีดีเด่น ย่านลูกเผ็ด อืม แม่ก็สิ คน อืม คนให้เข้ากันจ้ะ สิ แม่เฮ็ดหยังให้กินลูกก็กินจ้ะ ลูกอยากกินแม่ก็เฮ็ดให้กินจ้ะ เพิ่นอยากกิน อืม อืม นี่ค่ะ มันก็จะเป็นจังซี่ล่ะจ้ะสีสันจังซี่ล่ะจ้ะ ถ้าลูกบ่พอก็สิมีให้ลูกเติมอีกเด้อจ้ะถ้าลูกว่ามันบ่เผ็ดลูกๆก็เทอีกก็ได้เด้อจ้านี่ก็เสียไปให้ลูกนำล่ะจ้ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงเพิ่น อืม อืม นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าหน้าตาจังซี่ล่ะจ้า ลูกสู้ชอบกินเผ็ดๆจ้า ละจ้ามีตำบักตำซั่ว อืมมีปลาทูตัวหนึ่งของเยียดีดเขาอยากกิน อันนี้มีติบผัดลูกชิ้นจ้ะ ข้าวเหนียว กับข้าววันนี้จ้า สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้ามามาจ้ามามา อันนี้อ่ะสอน อ่ะกินเลยลูกกินเลย อืมตักเอาลูกนะตักเอา เห็นตาตะเกียบดอกลูกกินโลด ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ลูกเขาไม่อยากเขากล้อง ยกเส้นให้มึงเลยเอาเอาละ อาจารย์มาใส่
Behöver hjälp. Mamma, jag behöver hjälp.
เออมามาแย่มปะทีนอยู่ ถ้าเผ็ดกับมีข้าวเด้อลูกนี่ข้าวแล้วก็ติ๊บ ติ๊บกับมี
Jag väntar lite.
อ๋อแว่นตา
Mm.
ฮ้อน ปลาทูจ้าปลาทู ปลาทูมันเหลืออยู่โตเดียว อืม หมู่วันเสาร์ Rattana ก็สิ เอา
Jag vill också se.
จ้า แซ่บๆจ้า อืมเห็นแต่เห็นแต่มือลูกกินเลยลูก อืมกินเลยกินเลย อืม เห็นแต่มือเห็นแต่มือ อืมกินจ้ากินจ้าเห็นแต่มือซื่อๆลูกกินเลยเอาเล็กเอามาถ้วยมาลูก
Ja, nej. Gulle.
เล็กครับ
Nej, jag tar så.
Han sitter och kollar på Fortnite.
โอเค
Han, han tror att han är bra.
อืม
Jag är
เอานี่เด้อ ตักเอา ลูก
Men det enda saken det är Avant
ข้าวเหนียวนี่เผ็ดเด้อเผื่อเผ็ดกินได้ข้าวเหนียวก็มีนะลูก กินนี่ล่ะกิน
Jag har aldrig sett någon av er ha fjorton kills.
เอาข้าวใส่ปากน้ำแน่ลูกกิน ข้าวน้ำเด้อลูกเด้อ
Inte jag heller.
Mm.
เนี่ยเอียดเอ็นร้านเนี่ยหยิบเอาตรงนี้ก็ได้ลูก ก้าง กินเลยเนี่ยหยิบกินโลดลูกนี่ ไม่ต้องแบ่งเออหยิบกินน้ำกันนี่แหละกินน้ำกันนี่แหละกินลูกกิน
Mamma, har du lagt in stark i den här?
เออ
I don't gonna touch it. Never gonna touch it.
Nej.
มันจะต้มเอาไหมบ่
Nej, jag trodde det inte var stark.
Nej, när den är röd då är det sant. Eller?
ไม่ใช่เผ็ดมากหรอก ไม่ใช่เผ็ดเหมือนเหมือนของแม่กินส้มตำ <laughs>
Jag ska hämta, jag ska hämta.
ตำซั่วตำซั่ว <laughs> ตำซั่วจ้า มีผักบุ้งผักบุ้งสามีรัตนาซื้อมาให้เมื่อวานเนี่ยจ้าก็บอกพริกแดงๆ พริกเบิดกิน สามีก็หูว่ามาพริกเมียเบิดก็ซื้อมาให้กินจ้า มาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ พัน ใส่ปากหมด อืม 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 อืมอืมอืมเผ็ด ถ้าเผ็ด กินได้อืม ถ้าเผ็ดกินได้มีข้าวเหนียวนะด้วยนะลูกหยิบเอา อืม ข้าวเหนียวกับมี อย่าลืมเอาไหมคะ
Ja.
Ät!
Ettan, ett,
อืมอืม
Vi vet att du sitter och kollar på Mongrel eller han eller...
Nej, spela.
Mm.
Det är viktig cup här.
อืมไม่เอาให้อันนี้หน่อยเนาะลูกเนาะมาซีมึงก่อนเพื่ออีหลาเพชรบ่มาซีมึงอีหลาก็มาเอาอีกซีมึงก่อนเดี๋ยวแม่ทำเฟรนช์ฟรายทอดเฟรนช์ฟรายให้เนาะเอดินเนาะทอดเฟรนช์ฟรายให้เพื่อนลูกสาวเพชรทอดเฟรนช์ฟรายเออทำขนมอะไรเขาเรียกอะไรแม่วางกล่องไว้ตรงนั้นที่มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
Um, våffel.
เออนั่นแหละเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จทำทำอะไรนะเขาเรียกอะไรลูกมอฟเฟนอืมมอฟเฟนให้
Mamma, de är
ฮะอ๋อกินที่ลูก
Ah, jag såg inte.
อืม
Mamma,
เออนี่ไง <laughs> นี่ไงกินดึงลูกดึงไส้กัน
Därför att det sist äter mest.
<laughs> อ่ะตักเอาลูกเออกินได้หลายคนแสบๆนะจ้าเด้อแม่นางกินคนเดียวกับเหงาเหงาจ้ากินน้ำกินเบิร์สุคนเลยลูกๆเจ็ดคนเนี่ย <laughs> นางวงอ้อมกันอืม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 ยกไปทางนั้นก็ได้
That's not very nice.
ผักบุ้งจ้าผักบุ้งกินผักบุ้งสายตาดีจ้ากินผักบุ้งตำซั่วตำซั่วขนมจีนอืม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 อันนี้ติดบ้างติดบ้างเนี่ยดิเนี่ยติดบ้างหรอก
Alex, hur lätt är det att få A? Har du fått A?
I need to study hall.
Jag bryr mig inte om betyg.
Sa vi. Jag sa vi.
<laughs> ถ้าเผ็ดก็ กิน
Det har jag också.
หมูลาบหมูน้ำอืมอืม
Men inte längre. Tidigare. Jag ber nu bara för det.
อืมกินมั้งละอืม
Så skröt den nya killen i klassen.
เอาปลาทู
Ja, ja. Alltså, när jag såg det jag idrotten, jag bara fy fan vad dålig jag var. När man skulle göra någon jävla styrkeintervallskit. Jag var för fan bäst. Läraren gav beröm bara till mig. Han pallade inte ens göra tio armhävningar. Bara jävla cyklist. Jävla klenis.
Man ska inte räkna hur många armhävningar man klarar.
Jo. Jo. Jag gör det. Jag är bäst.
Nu äter jag. Jag ser man kan äta öga. Mm. Nu ska jag äta öga.
But it's not too late.
Samma sak med Fortnite. Jag räknar inte hur många kills jag har.
Alltså, varför skryter du alltid att du tävlar med nio kills, tjugofyra för?
Jag får jag är bäst.
Thank you very much.
Nej, säg inte det som mig.
Nej. Alltid var bättre än det på alla grejer.
Alltså.
Ja,
Mhm.
får du visa? Kan du visa eller?
Mhm. Mhm.
Men du visar.
<coughs>
Bättre med på allting här.
Mm. Ja.
Jag tar alltid du som misslyckas.
Nej, jag som vet, vet, vet du är bättre än
Jag har den.
อืมน่าลูกเออกันอืมเนื้อ
Men jag vill också ha den.
อืมเนี่ยลองชิมดูแซ่บบ่
Det är du som blir carriad på Fortnite då.
Ät ögat eller? Jag åt redan. Var det god?
เผ็ดเผ็ด
Gimme. Jag vill ha med.
อื ม
Här är det. Jag åt inte. Nej, jag vill inte ha öga.
อืม
Mm, mm.
แซ่บแซ่บ
Mm, Jag vill mer fisk.
อืมเหมือนจ้ะ
Inte.
I finished my test, Madam Cat.
นะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana ก็สักกันนี้ด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ
You're a